ข้าศกยางใช้ใบเวรบรรย์ขักขึ้นลงหุ่นบรรยข้อต่อของบวนรถเป็นที่เดินสายเพื่อจากข้าศจะได้รับนารตลาดแรงๆให้่าดพวงรถเที่ยวีเพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้รับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีชอยเป็นสถานีสอไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามขอการรถไป็น่งประ่ทขอขอบคุณผู้โดยสาร ที่ใช้บริการขับการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางติดต่อการทางโดสมัครใจและหวังเป็นอย่างยิ่งที่ว่าในการเดินทางการต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ จะได้รถนอนแล้ววพ่วงมาด้วยค่ะ